แมวไตวายแน่ถ้าไม่แก้เรื่องนี้ หลายๆคนนะคะที่เป็นทาสแมวนะคะ ก็อยากจะดูน้องแมวของเราเนี่ยให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วโรคที่เจ้าของกำลังกังวลมากๆนะคะ นั่นก็คือโรคไตวาย เพราะมันไม่มีวิธีการรักษานะคะ แล้วสิ่งที่ทาสแมวพลาดมากๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงสูงนะคะ ที่จะทำให้น้องแมวของทาสกลายเป็นโรคไตในที่สุดนะคะ นั่นก็คือการให้อาหารที่มีโปรตีนสูงมากเกินไปเกินความจำเป็น หรือให้อาหารเม็ด ให้อาหารเปียกเพียงพอต่อความต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีการเสริมอกไก่ต้ม เสริมไก่อบแห้งนะคะ มีการเติมโปรตีนเข้าไปนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าโปรตีนที่เข้าไปนะคะ สูงมากกว่าความต้องการของน้องแมวมากเกินไปค่ะ โดยเฉพาะบางครั้งนะคะ แบบให้พวกขนมหรือว่าไก่อบแห้งเนี่ย มันจะมีพวกการปรุงแต่งนะคะ หรือบางอย่างนะคะ อย่างเช่นไก่อบแห้งเนี่ยพอมันแห้งเนี่ยมันมีตัวโซเดียมนะคะ หรือค่าความเค็มแบบค่าเกลือเนี่ยที่มันสูงขึ้นมากๆนะคะ พอให้ไประยะยาวระยะนานๆนะคะ ก็ทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นและสุดท้ายนะคะ ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคไตในที่สุดค่ะ โดยเฉพาะน้องแมวนะคะที่อายุมากกว่า 7 ปีขึ้นไปนี่ต้องระวังเลยนะคะ ไม่ควรให้กินอาหารสูตรแมวเด็กหรือว่าสูตรแมวทั่วไปนะคะ เพราะว่าเขาต้องการโปรตีนในร่างกายลดลงแล้ว ถ้าเรายังคงให้อาหารแบบเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นไตวายระยะสุดท้ายได้ค่ะ ถ้าเราไม่ป้องกันหมอศศิอยากให้ทุกคนป้องกันไว้นะคะ เรื่องอาหารเป็นเรื่องที่เราสามารถควบคุมดูแลได้ แล้วก็ทำให้พวกเขามีสุขภาพที่ดีในระยะยาวค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหมอศศินะคะ ที่เพจหมอศิวารักษาสัตว์นะคะ แล้วก็ไปตามหมอศศิได้นะคะ ที่ช่อง YouTube doc dog cat ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากคลิปนี้นะคะ ที่เป็นประโยชน์ให้กับเหล่าทาสแมวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ